ด้วยความมุ่งมั่นของโรงเรียนโสตศึกษาปานเลิศจังหวัดลพบุรี เป็นอีกหนึ่งสถานศึกษาหลักที่จัดการศึกษาให้กับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน เพื่อให้เด็กมีโอกาสทางการศึกษามากที่สุด ด้วยการบูรณาการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับการดำรงชีวิตประจำวัน สามารถอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น และยังส่งเสริมทักษะด้านอาชีพ 1 คน 1 อาชีพ เมื่อนักเรียนทุกคนจบออกไปแล้ว จะได้มีทักษะพื้นฐานในการประกอบอาชีพในอนาคต
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ Super Child รายการที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณ ได้ตระหนักถึงกลุ่มเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ และเราก็พร้อมที่จะเป็นอีกหนึ่งแรงกำลังในการสานฝันให้น้องกลุ่มนี้ได้รับโอกาสเท่าเทียมเหมือนกับเด็กทั่วไปในทุกๆด้านค่ะ การที่เด็กมีความบกพร่องทางการได้ยิน จะสามารถพัฒนาศักยภาพตัวเองให้เทียบเท่ากับเด็กทั่วไปในสังคมได้นั้น สถานศึกษาก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการมุ่งมั่นหาแนวทางการพัฒนา และครูก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทสำคัญที่ช่วยคัดเลือกสื่อการเรียนการสอน ให้เหมาะสมกับเด็กแต่ละบุคคลนำมาใช้ได้อย่างถูกต้องค่ะ
กระดาน Active เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรม ที่ทางโรงเรียนโสตศึกษาปานเลิศจังหวัดลพบุรีนำมาใช้เป็นสื่อการสอน เนื่องจากเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน เมื่ออ่านหนังสือไม่ออก ย่อมทำให้เขียนหนังสือไม่ได้ ด้วยเหตุนี้กระดาน Active จึงเป็นนวัตกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่สำหรับเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ในการนำมาใช้ในการเขียนคำเขียนประโยคจากการเรียนลงบนกระดาน และสามารถเขียน เลื่อน และสามารถลบออกได้ค่ะ
การนำนวัตกรรมกระดาน Active Board มาใช้เนี่ยมันจะช่วยในการทักษะการพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนให้แก่เด็ก พัฒนาทักษะการคิด เพราะกระดาน Active Board นั้นนะเป็นนวัตกรรมที่ทำให้เด็กรู้สึกมีส่วนร่วมอยู่ตลอดเวลา feedback ของเด็กก็คือเด็กมีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนมากขึ้น มีความตั้งใจเรียนมากขึ้น เพราะว่าเขามีส่วนร่วมในการนะกับกระดานในการตอบสนองอยู่ตลอดเวลา ซึ่งกระดานนี้เนี่ยมันสามารถพูดง่ายๆว่าเลื่อนปุ๊บเลื่อนปุ๊บลบเองได้นะดึงข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตก็ได้
จากจุดเริ่มต้นของการทำเคเบิลทีวีในอดีตของโรงเรียน สู่ห้องครูสอนดี ที่จะได้รับทุนจากทางสำนักงานส่งเสริมสังคมให้แก่การเรียนรู้ และคุณภาพเยาวชน หรือสสค.
ให้กับครูที่นำการสร้างสรรค์ความรู้ให้กับนักเรียน ซึ่งห้องครูแสนดีนี้ ทางโรงเรียนจะมีการอ่านข่าวสารในแต่ละวัน ทั้งยังมีการเสริมสร้างความรู้ในทักษะชีวิต ให้กับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่น การเดินทางเมื่อไปถึงโรงพยาบาลแล้ว มีขั้นตอนอย่างไรบ้าง หรือแม้กระทั่งขั้นตอนการส่งของต้องทำอย่างไร ซึ่งครูและโรงเรียนจะร่วมกันจัดทำเป็นวิดีโอ สื่อการสอนด้วยภาษามือค่ะ
การสอนเนี่ยนะครับถ้าครูไม่มีสื่อเลยเนี่ย นะเด็กก็เห็นแต่ภาษามือธรรมดาแต่ถ้าเรานำสื่อมาช่วยในการเรียนการสอนเนี่ยจะช่วยให้เด็กได้พัฒนามากยิ่งขึ้นผมได้ทำวิจัยมา3 ปีแล้วเรื่องการนำสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนแล้วผลการวิจัยที่มันออกมาเนี่ยก็คือผลสัมฤทธิ์เด็กดีขึ้นผลสอบโอเน็ตของเด็กม.3 ม.6 ดีขึ้น
นอกจากนวัตกรรมการเรียนการสอน ยังได้มีการจัดทำสื่อการเรียนการสอนภาษามือ ให้รู้จักคำและคำศัพท์เฉพาะด้วยรูปแบบของ DVD สำหรับพ่อแม่และผู้ปกครอง ที่จะนำกลับไปฝึกฝนที่บ้าน ซึ่งจะช่วยให้สามารถสื่อสารกับลูกได้
ณวันนี้มีคำศัพท์มากกว่า 2,000 คำที่มีอยู่ในประธานุกรมค่ะ
ได้มีความรู้และความเข้าใจที่นำไปใช้สำหรับลูกบางที บางครั้งเราไม่รู้ว่าคำไหนเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปใช้แล้วมาใช้กับลูกประจำวันก็ทำให้ เราได้ใกล้ชิดกันขึ้นดูทุกเย็นครอบครัวมีความสุขขึ้น
ได้สื่อสารกับลูกมากเพิ่มขึ้นได้เข้าใจว่าสิ่งที่ลูกต้องการคืออะไรมากเพิ่มขึ้นอยากบอกลูกว่าเรารักเขามากแค่ไหนเป็นห่วงเขา ค่ะก็จะบอกว่า แม่รักลูกมากๆให้ลูกเป็นเด็กเด็กดีๆ
อย่าลืมมาติดตามเรื่องราวและการสานฝันของน้องๆกลุ่มนี้กับรายการ Super Child ฝันนี้สร้างโลกวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ